สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้มาแนะนำเกมมือถือโหลดฟรีน่าเล่นประจำปี 2017 สำหรับชาว Android โดยเฉพาะดีกว่า เริ่มกันที่ Hearthstone Hero of Warcraft เกมไพ่สุดฮิตจาก Blizzard ที่แม้ว่าเวอร์ชัน PC จะให้เล่นฟรี แต่ในฉบับมือถือก็เล่นฟรีเหมือนกันครับ โดยจะมีรูปแบบเกมเหมือนกันครับ เพียงแต่ย่อขนาดให้พกพาเล่นง่ายเท่านั้นกับการดวลการ์ดใครทำให้พลังชีวิตศัตรูหมดก่อนเป็นฝ่ายชนะ จุดเด่นของเกมคือการ์ดทุกใบอ้างอิงตัวละครมาจาก Warcraft และมีการ์ดเวทมนต์ครับ ชิงไหวชิงพริบกันด้วยเป็นเกมฟรีที่มันแน่นอน ต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ Pokemon Go เกมมือถือที่สร้างปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างในช่วงเปิดตัวกับรูปแบบเกมที่ผสมผสานเทคโนโลยี AR ออกเดินทางจับโปเกมอนในสถานที่จริง ตัวเกมมีโปเกมอนหลายแบบให้จับ มีระบบลงยิมต่อสู้ครับ ยึดครองพื้นที่หรือจะเป็นระบบฟักไข่ที่เน้นให้ผู้เล่นออกเดินเท้าออกกำลังกาย เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วได้สุขภาพไปในตัวเยี่ยมจริง ๆ อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Sky Force Reloaded เกมเครื่องบินหลบเม็ดกระสุนที่ปลิวว่อนทั่วจอเนี่ยฮะมีจุดเด่นตรงที่กราฟิกภาพที่สวยงามมากๆ พร้อมกับอาวุธที่มีให้เล่นหลายรูปแบบ อุปสรรคศัตรูสุดโหดก็มีให้ดูไม่แพ้กันท้าให้ลองเลยครับ จะหลบกระสุนจำนวนมากเต็มจอได้อย่างไร แถมตัวเกมยังมีภารกิจเสริมที่หลากหลายให้ทำอีกต่างหาก เป็นเกมแอคชั่นมันที่คอเกมสายบู๊กลางเวหาอย่างยิ่งยวดเลย และยังมีอีกหลากหลายเกมครับ 10 กว่าเกมครับ ทีมงานแปะเอาไว้ให้ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้วสำหรับลิงก์เข้าไปดูใน notebookspec.com อย่าลืมกด subscribe channel ของเราใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ